กระทรวงศึกษาธิการมากที่สุดก็คือ สี่แสนแปดหมื่น กว่าล้านบาท จากวงเงินงบประมาณ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยหัวหน้าคสช.จะชี้แจงกับที่ประชุมด้วยตัวเอง เราจะไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดจากคุณอนุชาขำดวงรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ครับคุณจิรชาตาครับสนชยืนยันที่จะเร่งรัดการพิจารณาร่างพรบงบประมาณประจำปี
คุณอนุชาคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับเพื่อที่จะทันการเบิกจ่ายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับโดยในการพิจารณาวันนี้นั้นก็จะให้แล้วเสร็จในวาระที่หนึ่งหรือว่าวาระรับหลักการครับ ในการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที่กำหนดนัดหมายในเวลา สิบนาฬิกามีระเบียบวาระการประชุมนะครับเรื่องด่วนที่จะต้องพิจารณาประกอบไปด้วยการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญยกร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อเนื่องด้วยการตั้งคณะกรรมาธิการสามัญกิจการสภานิติบัญญัติแห่งชาติชั่วคราวนะครับและการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.เป็นผู้เสนอนะครับซึ่งตามการรายงานนั้นนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเข้าชี้แจงต่อที่ประชุมด้วยตัวเองครับ วาระสำคัญนะครับคือการพิจารณาวาระแรกหรือว่าวาระรับหลักการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำหนดวงเงินกว่า สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทหรือว่าคิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดห้า ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี นะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ห้าหมื่น ล้านบาทและการจัดสรรไว้เป็นงบขาดดุลที่ ห้าแสนห้าหมื่น ล้าน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ การกำหนดวงเงินเป็นไปโดยการคาดการณ์ถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ร้อยละ หกจุดสาม นะครับและอัตราเงินเฟ้อร้อยละ สองจุดสาม และเป็นไปตามนโยบายแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด ครับ ขณะเดียวกันสาระสำคัญของร่างได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการดำเนินงานอย่างบูรณาการ แปด ยุทธศาสตร์หลักนะครับประกอบไปด้วยด้านการศึกษาและสาธารณสุขด้านการบริหารจัดการบ้านเมืองด้านความมั่นคงด้านการฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประเทศด้านเศรษฐกิจด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและด้านการต่างประเทศครับ แต่หากพิจารณาจากการจำแนกรายกระทรวงนะครับจะพบว่ากระทรวงศึกษาธิการได้รับการจัดสรรงบประมาณในวงเงินสูงสุดถึง สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาทครับ กระทรวงกลาโหมที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในฐานะคสช.ได้รับการจัดสรรงบประมาณติดอันดับห้าของกระทรวงที่ได้รับการจัดสรรมากที่สุดนะครับขณะที่กระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นกระทรวงที่ต้องขับเคลื่อนโครงการขนาดใหญ่ได้รับการจัดสรร หนึ่งแสน กว่าล้านบาทครับ ทั้งนี้นะครับที่ประชุมสนช.จะเร่งพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับทันการเบิกจ่ายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้และจะพิจารณาให้แล้วเสร็จในวาระที่หนึ่งหรือว่าวาระหลักรับหลักการภายในวันนี้ครับ ครับก่อนการประชุมนะครับจะมีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานและรองประธานสนชนะครับ ซึ่งบรรยากาศนะครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆนั้นเราจะกลับมาติดตามอีกครั้งในช่วงข่าวช่วงต่อไปครับคุณจิรชาตาครับ
ขอบคุณคุณอนุชาค่ะ เมื่อวานนี้มีเหตุหม้อต้มน้ำระเบิดที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งทางปลัดกระทรวงแรงงานสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะขณะที่เลขาธิการทูตแรงงานของเมียนมาเดินทางไปสังเกตการณ์ที่โรงงานพร้อมทั้งเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลด้วยค่ะ
ဟိုထိုင်းနိုင်ငံရဲ့ဥပဒေနဲ့အညီပေါ့လေဥပဒေအညီကူညီပြီးဆောက်ရှောက်ပေးပါလို့နော်
ท่านบอกว่า
တောင်းတောင်းဆိုပါ
ระหว่างที่กฎหมายสองรายงานในรายช่วยดูแลให้
เชิญครับตรวจสอบได้ครับแต่มาช่วยกันดูกันนะครับช่วยกันดู
เขา ที่ว่า
นายเต็งนายเลขาธิการทูตด้านแรงงานเมียนมาสอบถามถึงรายละเอียดเหตุ